กลายเป็นว่าพอกลับไปปุ๊บพอเป็นคดีเรื่องเช็คตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยคู่สมรสจะต้องมีเอี่ยวด้วยต้องโดนร่วมกันแต่ถ้าเช็คมันหลุดภายในหกเดือนหญิงไม่คิดว่าเขาจะคิดไปถึงขนาดว่ารอให้อายุความเช็คมันหมดหกเดือนกลายเป็นว่าที่เขาเอาเรากลับไปเพราะเขากลัวว่าเขาจะโดนในเรื่องของคดีเช็คร่วมกับเราไปด้วย
อ๋อ
Club Friday ไปต่อหรือพอแค่นี้
ประมาณช่วง หกเจ็ด ปีที่แล้วช่วงนั้นมันเป็นในสภาวะของลูกคนโตนะคะตอนนั้นเป็นเรื่องของเขามีผู้หญิงคนอื่นเป็นแฟนที่คบเขามาก่อนหน้าเราอะค่ะจริงๆแล้วปัญหาเดิมๆเนี่ยมันไม่ถูกแก้ไปเลยค่ะก็ยังทนกับปัญหาเรื่องของผู้หญิงของเขามาตลอดคนนั้นที่ว่าเขาคบกันมาก่อนที่จะแต่งงานกับเรานะคะเราแต่งงานมาได้ประมาณสักปีนึงก็รู้เรื่องผู้หญิงคนนั้นเขาก็เหมือนยังดันทุรังคบกันเพราะว่าเราทำเป็นเหมือนกับไม่รู้ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเหมือนปิดตาข้างนึงตอนนั้นหนิงแค่รู้สึกว่าเพื่อให้ตัวหนิงเองได้รู้สึกว่าตัวเองมั่นคงมากขึ้นตอนนั้นเราไม่มีงานพอเราแต่งงานปุ๊บเราก็ท้องแล้วเราก็ออกจากงานอย่างเงี้ยค่ะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเดินต่อไปข้างหน้ายังไงลูกเรายังต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆหนิงก็พยายามก้มหน้ามาตลอดแล้วหนิงก็เริ่มมาทำธุรกิจของตัวเองพอเริ่มมีเงินก้อนนึงหนิงก็มาทำในเรื่องของพวกปล่อยกู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทำให้หนิงเริ่มมีรายได้เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าเราถอยได้แล้วเลยอะค่ะประมาณช่วงปีสองปีที่แล้วเราก็มีปัญหาเรื่องเดิมๆแล้วก็ทะเลาะกันหนิงก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านเขามาตอนนั้นเนี่ยเหมือนเขายังไม่ได้เตรียมใจคือเขาไม่พร้อมที่จะเสียเราไปเขาก็ยังเหมือนยื้อๆลังๆเราไว้อยู่แต่ว่าตอนนั้นใจเราก็ค่อนข้างแยกแข็งแรงแล้วเราก็ออกมาแล้วออกมาอยู่ที่บ้านแม่ช่วงปีหกสองก็คือว่าธุรกิจที่หนิงทำอยู่ล้มแล้วทำให้หนิงเป็นหนี้ประมาณสิบล้านนะคะ
ค่ะ ๆ อืม อืม โอ้
แล้วเขาเองเนี่ยเป็นคนเดินเข้ามาแล้วก็บอกหนิงว่าเขาจะขอช่วยในหนี้สินของหนิงทั้งหมดเขาบอกว่าขอให้เขาอะได้เริ่มต้นใหม่นะที่จริงตอนแรกๆเขาพยายามง้อตลอดนะเราก็เลยแบบเหมือนจำยอมว่าอะถ้าเขาจะช่วยเราจริงๆดังนั้นทุกสิ่งอย่างเราก็ได้กลับไปเป็นครอบครัวกับลูกคนแรกด้วยอะไรเงี้ยพอเรากลับไปปุ๊บเรามีสภาวะในเรื่องของเราเคยเป็นมะเร็งปากมดลูกอะค่ะทำให้เหมือนสภาวะในเรื่องของการตั้งครรภ์น่ะคุณหมอจะไม่ให้เรากินยาคุมเลยในเรื่องของการป้องกันเขาเรียกอะไรป้องกันทางธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเรากลับไปปุ๊บมันเหมือนเราก็คิดอะไรโง่ๆอ่ะพี่พี่ชอตว่าแบบถ้าเราอ่ะใจเราไม่อยู่กับเขาแต่ถ้าเรามีลูกอีกสักคนนึงเขาก็เป็นคนรับผิดชอบลูกเนาะ
ค่ะ อืม
หรือเราจะเอาลูกมามัดตัวเราอีกเงี้ยหนิงก็คิดอย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็อุตส่าห์แบบช่วยเหลือหนี้สิบล้านเราอะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าหลังจากนั้นเขาจะเทเราเขาแค่หลอกให้เรากลับไป
หนูกำลังจะบอกว่า มันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรเสน่หาหรอกค่ะพี่คะ แต่การที่มีลูกอีกคนหนึ่งอะ คือหนูตั้งใจว่าจะทำให้ครอบครัวดูมั่นคงแข็งแกร่งขึ้น
ใช่ ด้วยแล้วเรื่องเงินด้วย
อย่างน้อยมีลูกอีกคนจะได้มัดกันได้ อะ หนู หนูมีความเชื่อในแบบนั้น
ใช่ กลายเป็นว่าพอกลับไปปุ๊บตอนนั้นเข้าช่วงประมาณกุมภาคืออย่างนี้ค่ะมันเป็นคดีเรื่องเช็คเนาะเขาเป็นคดีเรื่องเช็คตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ยคู่สมรสจะต้องมีเอี่ยวด้วยต้องโดนร่วมกันแต่ถ้าเช็คมันหลุดภายในหกเดือนคือหนิงไม่รู้หนิงไม่รู้ว่าเขาคิดลึกไปถึงขนาดนั้นหนิงไม่คิดว่าเขาจะคิดไปถึงขนาดว่ารอให้อายุความเช็คมันหมดหกเดือน
ค่ะ
แล้วเขาถึงค่อยปล่อยกลายเป็นว่าที่เขาเอาเรากลับไปเพราะเขากลัวว่าเขาจะโดนในเรื่องของคดีเช็คร่วมกับเราไป
อ๋
อ้าว
ด้วย
อ พี่ก็นึกว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ ๆก็ดึง
นึกมาก
ดูมีน้ำใจเนาะค่ะ
เออ จะมาใช้หนี้ให้
ใช่พออายุ
เรา ค่ะ
หมดหกเดือนตั้งหนี้ที่เขาเจรจาที่จะจ่ายให้กับเจ้าหนี้หยุดการทำงานทันทีหกเดือนปึ้งคือหยุดเลย
อื้อฮือ
เขา เขาไปเจรจากับเจ้าหนี้ทุกคนเพื่อที่ให้เจ้าหนี้ทุกคนเนี่ยชะลอในเรื่องของการฟ้องในช่วงหกเดือนแรกพอครบหกเดือนปุ๊บเขาบอกเจ้าหนี้ทุกคนว่าไม่จ่ายแล้วนะหลังจากนี้ไปถ้ามีอะไรให้ไปเก็บที่หลิงเลยเราก็แบบ
ค่ะ โอ้โฮใจร้ายอะ
ตอนแรกเราก็อึ้งว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเราท้องด้วยแล้วท้องของเราคืออย่างที่หลิงบอกว่าหลิงเคยเป็นมะเร็งปากมดลูกสภาวะก็คือว่าแท้งคุกคามหลิงต้องนอนติดเตียงบางก็คือออกจากงานเพราะงานหลักก็ไม่ได้ทำแล้วไอ้ธุรกิจรองที่มีอยู่ก็คือล้มใช่ไหมคะเครียดเครียดมากเราก็เข้าใจว่าเขาจะยิ่งเห็นใจเราว่าเรากำลังท้องลูกเขาอยู่ไม่เลยเขาบอกให้เจ้าหนี้ทุกคนฟ้องฟ้องเลยถ้าอยากฟ้องฟ้องเลยเพราะตอนนี้เขาไม่เกี่ยวแล้วมันเลยหกเดือนแล้วมาเอาผิดอะไรเขาไม่ได้เลย
อืม
โอ้โฮ
อยากฟ้องฟ้องเลยนอนติดเตียงอยู่ที่บ้านนู่นถ้าเขามีปัญญาฟ้องเลยอยากให้ติดคุกติดเลย
โอ้โฮ
เจ้าหนี้ก็โทรมาตามบางคนมาถึงหน้าบ้านมายืนตะโกนแบบผัวเธอไม่จ่ายเราไม่รู้จะทำไงดีได้แต่ขอร้องกราบแล้วเขาก็ด่าเราด้วยนะแล้วเขาก็พูดกับเรามาคำนึงว่าถ้ามันเปลืองข้าวสุกเปลืองแก๊สเปลืองน้ำเปลืองไฟขนาดเนี้ยกลับไปอยู่บ้านแม่ไหม
โอ้เครียด อืม
เหมือนเขาไล่เราทางอ้อม
แล้วตอนนั้นน้องผ่านเรื่องยาก ๆ แบบนี้ได้ยังไงคะ?
ก็คุณแม่ค่ะตอนนั้นคุณแม่เห็นว่าร่างกายเราน้ำหนักเริ่มลงแพ้ท้องด้วยอะไรด้วยคุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้เถอะก็กลับไปอยู่บ้านแม่พอลูกไม่มีทางออกจริงๆแม่ก็ต้องเอาสมบัติก้อนสุดท้ายที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็หลิงก็ต้องเอาของที่เคยเก็บไว้คือตอนนั้นบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งสติค่ะเอาของที่เรามีไว้
อืม
มีเพชรมีกองทุนมีอะไรทุกอย่างคือออกออกมากองรวมกันนะคะแล้วก็ตัดสินใจที่จะเจรจากับเจ้าหนี้เองเรียกเจ้าหนี้มาทุกคนแล้วก็แม่เป็นคนเจรจาเพราะตอนแรกอะสามีเป็นคนเจรจาค่ะกลายเป็นว่าภายในหนึ่งปีนั้นเราก็ใช้หนี้ไปได้ทั้งหมดเก้าล้านตอนนี้เหลือหนี้ก้อนสุดท้ายประมาณเก้าแสนกว่าบาท
ค่ะ โอ้โฮ
อืมค่ะ
แล้วลูกล่ะคะ?
ลูกตอนนี้ก็คือมาแข็งแรงได้อีกทีนึงเราก็พยายามรักษาดูแลตัวเองมานะคะแล้วก็หางานทำค่ะเนี่ยขายออนไลน์นู่นนี่นั่นของเราอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากที่คลอดน้องปุ๊บเหมือนเขาเริ่มได้ข่าวแว่วๆว่าทางบ้านเราอ่ะใช้หนี้ให้เราแล้วเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วเขาอะโทรมา
สามีโทรมา
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าให้เราอะกลับไป
ค่ะ
อืม
ก็แบบกลับไปเป็นครอบครัวเขาบอกว่าหลิงกำลังจะทำให้ลูกไม่มีพ่อนะสงสารตัวเล็กอะไรเงี้ยเราบอกว่าคุณความจำเสื่อมหรือเปล่าอ่ะคือในความรู้สึกของเราคือแบบหลิงพูดอะไรไม่ออกนะ
อา เออ ใครเอาไม้ฟาดหัวเขาสลบไปแล้วเพิ่งตื่นขึ้นมาเนี่ย
<chuckles>
แล้วเขาถามว่าทำไมหลิงไม่พูดอะไรหลิงว่าหลิงพูดอะไรไม่ออกแล้วเขาถามว่าตกลงจะกลับมาไหมเขาก็บีบบีบบีบเราเนาะ
พี่ว่าวันเนี้ยหลิงน่าจะพอได้คำตอบกับตัวเองแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าควรจะไปต่อหรือควรจะพอแค่นี้
อืม
เพราะว่าวันที่เขาทำแทบจะฝังลงดินได้เลยนะคะ
ค่ะ อื
ค่ะ แต่แต่พี่ชื่นชมหนูนะ
ใช่ใช่
หนูเก่งมากๆนะเด็กนะ ย้อนกลับไปวันที่เราคุยกันวันนู้นแล้วพวกพี่บอกอะไรก็ตามแต่
ค่ะ
แล้วหนูอยากเดินต่อ
ค่ะ
พี่จะบอกทุกครั้งว่าพี่เคารพการตัดสินใจของพวกน้องๆทุกคนไง พี่อ้อยพี่ฉอดก็แค่แบบเตือนสติกันอะไรกัน
ค่ะ
แต่ในที่สุดเราต้องเคารพในการตัดสินใจของเจ้าของชีวิตเอง แต่พอเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บอะ โอ้โห น้องไปเจออะไรมาแบบเยอะมาก แต่น้องยังแบบสามารถสู้แล้วนะวันนี้ก็แทบจะเรียกว่ากลับมายืนได้ด้วยตัวเองแล้ว มันไม่รู้สิคะพี่ว่าอย่างที่บอกว่าอย่าลืมภาพที่เราเคยเจอมาแล้วกัน
ตอนนี้
ก็อยากให้หลิงรู้ว่าเขากลับมาเพราะมันคือผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาอยู่ดีนั่นแหละ
อะไร
ไม่ได้กลับมาเพราะรัก แล้วก็อยากจะแบบดูแลครอบครัว
เป็นเกราะป้องกันภัยให้ตัว
ค่ะ
อืมค่ะ
เองดีๆนะ เพราะว่าหนูเคยเกือบตายมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
Club Friday. ไปต่อหรือพอแค่นี้